แทนค่าตัวแปรยังไงให้ได้คำตอบ คลิปนี้ติวเตอร์หญิงมีคำตอบมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ติวเตอร์หญิง ดรหญิง ธิติญา จิตมั่นค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเฉลยคำถามที่ได้ถามไปในเพจติว กพออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องคณิตศาสตร์ทั่วไปนะคะ โดยติวเตอร์หญิงได้นำคำถามมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานกพนะ ซึ่งเป็นแบบทดสอบนะคะที่ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทค่ะ ที่ได้ให้พวกเราได้ฝึกทำนะคะ แล้วโจทย์ข้อนี้ติวเตอร์หญิงเห็นว่าน่าสนใจนะคะ แล้วก็กพได้เอามาออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ ก็เลยได้นำมาถามนะคะ และคลิปนี้ติวเตอร์หญิงจะมาบอกวิธีแทนค่าในตัวแปรนะคะ พร้อมกับเฉลยแบบละเอียด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โจทย์นะคะเขาก็กำหนดว่าถ้า A เท่ากับ สอง บี และ C เท่ากับ สอง เอ ดังนั้น A บวก B บวก C ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ ถ้าใครนะคะไม่ถนัดสมการนะคะ เห็นตัวแปรแบบนี้ เห็น A B C เนี่ย บางทีอาจจะตกใจนะคะ ไปนั่งในห้องสอบนะ ด้วยความจำกัดของระยะเวลานะคะ สิ่งแรกที่ติวเตอร์หญิงอยากจะบอกทุกคนเลยว่า หนึ่ง ให้ตั้งสตินะคะ มีสมาธิกับข้อสอบนะคะ ซึ่งบางทีนะคะ โจทย์ลักษณะเนี้ยก็ไม่ใช่ต้องใช้สมการแบบการย้ายข้างหรือว่าการคูณการลบอะไรอย่างเงี้ยที่ยากนะคะ บางคนที่ไม่ถนัดสมการอาจจะตกใจนะคะ อย่างที่บอกว่าให้ตั้งสติแล้วก็อ่านโจทย์ดีๆนะคะ อันนี้โจทย์ลักษณะนี้นะคะ เป็นแค่การแทนค่าแค่นั้นค่ะ ไม่ใช่ใช้หลักสมการการย้ายข้างแต่อย่างใดอ่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้า A เท่ากับ สอง บี ใช่ไหม ตรงนี้นะคะ แล้วก็ C เท่ากับ สอง เอ ทีนี้สิ่งที่เราต้องหาคืออันนี้ค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หานะคะ A บวก B บวก C มีค่าเท่ากับเท่าไรนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า A บวก B บวก C มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ดูข้อมูลที่โจทย์ให้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่คำตอบได้นะคะอ่าเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ A เท่ากับ สอง บี ใช่ไหม A ตรงนี้ใช่ไหมคะ เท่ากับ สอง บี นะอ่าทีนี้เขาบอกว่า C เท่ากับ สอง เอ C คือตรงนี้ค่ะ เท่ากับ สอง เอ ใช่ไหมคะ แล้ว B ล่ะเขาบอกไหม B ไม่บอก ถ้า B ไม่บอก เพราะฉะนั้น B ก็ต้องเท่าเดิมค่ะ ก็คือ B นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สอง บี บวก B บวก สอง เอ ใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะดูอะไรต่อ มันบวกกันได้ไหมตรงนี้นะคะ บวกกันได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังเป็น A อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำคำตอบให้เป็น B เหมือนกัน เพราะว่า choice เขามีแต่ B ใช่ไหมคะ อ่ะ choice ข้อหนึ่งคือ สาม บี สี่ บี หก บี แล้วก็ข้อสี่ก็คือ เจ็ด บี เพราะฉะนั้นตรงส่วนของข้อ C เนี่ยเท่ากับ สอง เอ เราก็มาดูซิ A เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูโจทย์ตรงนี้ A เท่ากับ สอง บี ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น A ตรงนี้ก็คือ สอง บี อ่ะ A ตรงนี้ก็คือ สอง บี ใช่ไหมคะ สอง ก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่ะ ก็สอง ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็ สอง บี เท่าเดิมค่ะ สอง บี เท่าเดิมบวก B บวกสองคูณ สอง บี สองคูณ สอง บี เท่าไหร่คะ เป็น สี่ บี ตรงนี้นะสองคูณสองเป็นสี่อันนี้ก็คือ สอง บี เท่าเดิมก็ ดึงลงมา b เพราะฉะนั้น สอง บี บวก b b ตรงนี้นะคะ ไม่มีเลขนำหน้าก็เปรียบเสมือน หนึ่ง บี แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่เขียนหนึ่งก็ให้เราเข้าใจว่ามันเป็น หนึ่ง บี นะเพราะฉะนั้นเราจะได้เท่าไหร่ สอง บี บวก หนึ่ง บี เป็น สาม บี สาม บี บวก สี่ บี เท่ากับ เจ็ด บี ใช่ไหมคะ เจ็ด บี อยู่ข้อไหน เจ็ด บี อยู่ข้อสี่ตอบข้อสี่ค่ะ โอเคไหม เป็นแค่การแทนค่าแค่นั้นนะคะโอเคเราไปดูคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ หลักอย่างหนึ่งของการที่จะทำข้อสอบให้ได้ก็คือให้ทำข้อสอบเยอะๆฝึกทำนะคะเราจะได้รู้ถึงความหลากหลายของโจทย์นะคะว่าโจทย์ลักษณะเนี้ยเราควรที่จะตอบข้อไหนอ่ะเรามาดูข้อสองถ้า x นะคะน้อยกว่าสิบนะก็คืออย่างนี้นะ x ใช่ไหมคะน้อยกว่าสิบเราก็ใส่เครื่องหมายอ่าน้อยกว่าสิบ แล้ว y น้อยกว่าห้าอันนี้ก็คือ y น้อยกว่าห้าใช่ไหมคะข้อไหนเป็นความจริงเสมออ่ะเราก็จะได้สมการอย่างนี้นะคะก็คือ x น้อยกว่าสิบใช่ไหมคะแล้วก็ y น้อยกว่าห้าใช่ไหมคะ วิธีการนะคะบวกลบสมการกรณีที่เป็นลักษณะนี้เครื่องหมายหันไปทางเดียวกันใช่ไหมคะน้อยกว่าเหมือนกันเครื่องหมายพอเรามาทำสมการที่สามเราก็ต้องน้อยกว่าเหมือนกัน สมการแรกกับสมการที่สองบวกกันเลยค่ะ x บวก y นะคะฝั่งซ้ายบวกฝั่งซ้ายฝั่งขวาบวกฝั่งขวาค่ะสิบบวกห้านะคะ อ่ามันก็จะได้เท่าไหร่คะ x บวก y น้อยกว่าสิบบวกห้าเป็นสิบห้า ทีนี้ choice ข้อไหนคะ choice ข้อหนึ่ง x มากกว่า y นะคะ สอง x ลบ y เท่ากับห้า สาม x เท่ากับ สอง y สี่ x บวก y น้อยกว่าสิบห้าก็คือได้ข้อสี่ใช่ไหมคะตามสมการที่เราหาเลยก็คือ x บวก y น้อยกว่าสิบห้า ทีนี้เรามาพิสูจน์ดูว่าข้อหนึ่งนะคะ choice แรกที่บอกว่า x มากกว่า y ทำไมไม่ใช่นะอ่ะ ติวเตอร์หญิงจะสมมติให้อย่างนี้ค่ะอ่ะสมมติว่าข้อหนึ่งนะอ่ะเขียนโจทย์ตรงนี้นะข้อหนึ่ง x มากกว่า y ใช่ไหมคะดูซิว่า ทำไมข้อหนึ่ง choice แรกไม่ถูกต้องนะคะถ้าติวเตอร์หญิงแทนค่าให้นะคะสมมุติว่าให้ x นะคะอันนี้ x เท่ากับเท่าไหร่ดี อันนี้เป็น y นะคะอ่าถ้าให้ x เขาบอกว่า x น้อยกว่าสิบสมมติว่าให้ x เป็นเท่าไหร่ดีน้อยกว่าสิบอ่ะให้ x เป็นเก้าใช่ไหมแล้ว y น้อยกว่าห้า เป็นอะไรก็ได้นะคะอ่ะถ้า x น้อยกว่าสิบก็คือ x สามารถเป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะที่น้อยกว่าสิบก็คือตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะที่ไม่ใช่สิบนะน้อยกว่าสิบนะคะ y ก็เช่นเดียวกันค่ะทีนี้เราก็แทนค่าให้ x x น้อยกว่าสิบสมมติว่าติวเตอร์หญิงให้เป็นเก้านะเก้าน้อยกว่าสิบแล้ว y y น้อยกว่าห้าสมมุติติวเตอร์หญิงน้อยกว่าห้าก็ให้เป็นเท่าไหร่คะสี่ ทีนี้เราก็จะได้ตรงนี้ค่ะ เก้า มากกว่าสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงใช่ไหมคะเก้าก็คือจะได้ x มากกว่า y ถูกต้องใช่ไหมคะข้อหนึ่งแต่ถ้าติวเตอร์หญิงไม่แทนให้ x เก้าล่ะถ้าติวเตอร์หญิงแทน x ให้เป็นอะไรดีสมมติว่าสี่นะเป็นสี่ก็ได้นะคะเพราะว่า x น้อยกว่าสิบอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าสิบตั้งแต่เก้าลงมานะคะทีนี้ y ติวเตอร์หญิงแทน y ให้เป็นสี่เท่าเดิมเพราะฉะนั้น x กับ y ตรงเนี้ยเท่ากันใช่ไหมคะ เท่าพอเท่ากันแล้วมันก็เลยเห็นไหมคะมันไม่มากกว่า y ละ ที่ choice ข้อหนึ่งเขาบอกว่า x มากกว่า y ตรงนี้ไม่ใช่ละเพราะว่าสามารถเท่ากันก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูลองแทนค่าให้อีกสักตัวหนึ่งสิ สมมุติติวเตอร์หญิงให้ x เท่ากับเท่าไหร่ดีคะให้ x เท่ากับ หนึ่งอ่ะหนึ่งนะคะเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าน้อยกว่าสิบแล้วก็ให้ y เท่ากับเท่าไหร่ดีให้ y เท่ากับสองก็ได้ค่ะเพราะว่าสองน้อยกว่าห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น x จะต้องน้อยกว่า x น้อยกว่า y ใช่ไหมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น choice ข้อแรก x จะเป็นอะไรก็ได้ x อาจจะมากกว่า y นะหรือ x อาจจะ เท่ากับ y นะ x เท่ากับ y หรือ x นะอาจจะน้อยกว่า y เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นข้อแรกข้อหนึ่งเนี้ย จึงไม่ใช่นะคะผิดนะคะโอเคต่อไปเรามาดู choice ตัวเลือกที่สองนะคะเขาบอกว่า x ลบ y เท่ากับห้าใช่ไหมคะทีนี้เรามาพิสูจน์กันว่ามันใช่ไหมนะคะ ทำไมมันถึงไม่ใช่อ่ะเราตอบเราเลือกแล้วแหละว่ามันไม่ใช่เรามาดูพิสูจน์ดูว่ามันใช่ไหมนะคะอ่ะถ้าติวเตอร์หญิงกำหนดให้นะคะถ้าให้นะให้ x นะคะเป็นเลขอะไรดีคะน้อยกว่าสิบเอาเก้าก็แล้วกันแล้ว y ล่ะคะ y น้อยกว่าห้าเลขอะไรน้อยกว่าห้าให้เป็นสี่อ่ะเอาง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x ลบ y นะคะก็คือเก้าลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าถูกนะคะถือว่า x x ลบ y เท่ากับห้าถือว่าใช่นะคะอ่ะอย่าเพิ่งบอกว่าถูกนะเราลองแทนค่าให้ x เป็นตัวอื่นสิ ติวเตอร์หญิงจะให้ x เป็นสี่ก็แล้วกันค่ะเพราะว่าน้อยกว่าสิบเนาะสี่ก็ได้นะแล้ว y ให้เป็นเลขเดิมก็ได้ค่ะเป็นสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x ลบ y ก็คือสี่ลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ศูนย์นะสี่ลบสี่เท่ากับศูนย์มันไม่มันไม่ใช่เท่ากับห้าละมันจะได้ น้อยกว่าห้า ใช่ไหมเพราะว่าสี่ลบสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าห้า โอเคไหมทีนี้ติวเตอร์หญิงลองกำหนดให้อีกตัวหนึ่งให้ x เป็นอะไรดีให้ x เป็นเก้าก็แล้วกันค่ะน้อยกว่าสิบแล้วก็ y เป็นสองก็ได้ค่ะน้อยกว่าห้าอ่ะ x ลบ y แล้วก็จะได้เก้าลบสองใช่ไหมคะเก้าลบสองได้เท่าไหร่ เก้าลบสองได้เจ็ดใช่ไหมคะอ่ะเจ็ดมัน มากกว่าห้าใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเท่ากับห้าเนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือกข้อสองที่บอกว่า x ลบ y เท่ากับห้านี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันอาจจะเท่ากันก็ได้ตรงนี้นะคะเท่ากันหรือว่าอาจจะน้อยกว่าห้าก็ได้หรืออาจจะมากกว่าห้าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้จึงไม่ใช่ค่ะ โอเคต่อไปเรามาพิสูจน์ตัวเลือกที่สามนะคะตัวเลือกที่สามที่เขาบอกว่าอะไรคะ x เท่ากับ สอง วาย ใช่ไหมคะอ่ะมันทำไมถึงไม่ถูกข้อนี้ ถ้าติวเตอร์หญิงกำหนดให้ x เป็นอย่างนี้ค่ะถ้าให้ x เป็นอะไรคะน้อยกว่าสิบอ่ะให้ x เป็นเก้าแล้วก็ y เป็นอะไร y เป็นสี่ก็ได้ค่ะน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้น x นะคะก็คือเก้าใช่ไหมคะเก้าเท่ากับสองคูณ y สองคูณสี่ เป็นอะไรคะเก้าเท่ากับแปดใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ มันจะได้อ่า เก้ามันจะต้องมากกว่าแปดเพราะฉะนั้นเก้าเป็นอะไรเป็น x ใช่ไหมคะ x จะต้องมากกว่า สอง วาย นะคะเพราะฉะนั้นที่บอกว่า x เท่ากับ y เนี้ยไม่ใช่นะคะอ่ะเราเราลองแทนค่าให้อีกตัวหนึ่งอย่างเช่นให้ x เป็นอะไรดีให้ x เป็นแปดก็แล้วกันค่ะอ่าให้ y เป็นสี่นะคะแล้วทีนี้ x ใช่ไหมคะเท่ากับ สอง วาย ก็คือแปด เท่ากับสองคูณ y คือสี่ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นแปดเท่ากับแปดอ่าอันนี้ถือว่าถูกนะคะแล้วก็ถ้าเราแทนค่าเป็นตัวเลขอื่นเช่นเดียวกันค่ะ ขออนุญาตลบนะคะเคลียร์พื้นที่เนาะพื้นที่ไม่พอทีนี้ถ้าติวเตอร์หญิงกำหนดให้ x เป็นอะไรดีน้อยกว่าสิบเป็นสองเนาะแล้วก็ y เป็นอะไรคะน้อยกว่าห้าให้เป็นสี่อ่ะลองดูซิ x นะคะเท่าก็คือก็จะได้ x ก็คือสองนะคะเท่ากับ สอง วาย ก็คือสองคูณสี่นะคะก็จะได้เท่าไหร่คะสองเท่ากับแปดเพราะฉะนั้นเราจะได้ x ตรงนี้นะคะก็คือ x น้อยกว่า สอง วาย นะคะอย่างที่ติวเตอร์หญิงทำให้ดูแล้วนะคะ x มันไม่จำเป็นจะต้องเท่ากับ สอง วาย มันอาจจะมากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลือกข้อหนึ่งนะคะข้อสองแล้วก็ข้อสามจึงไม่ถูก ตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคือข้อสี่นะคะแต่ว่าถ้าเราทำในห้องสอบจริงๆนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องมาพิสูจน์แบบติวเตอร์หญิงนะพิสูจน์ว่ามันผิดจริงไหมนะคะเพราะว่าเสียเวลาถ้าเราทำนะคะทำหาคำตอบได้เหมือนขั้นตอนแรกที่ติวเตอร์หญิงได้บอกไปนะคะเราได้คำตอบแล้วว่า x บวก y น้อยกว่าสิบห้าเราก็เลือกข้อนั้นเลยค่ะแต่ที่ติวเตอร์หญิงอธิบายเพิ่มเติมนะคะเพื่อทำความเข้าใจให้ให้พวกเราทราบว่าเอ๊ะทำไม ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามถึงไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกต้องค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับการแทนค่าตัวแปรนะคะที่ติวเตอร์หญิงได้นำมาฝากนะคะ ก็ขอฝากนะคะก่อนจากกันวันนี้นะ เพจติวกพออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงค่ะอันนี้ก็เป็น หน้าเพจนะคะแล้วก็ขอบอกเลยว่าที่นี่นะคะคือคลังความรู้ เรื่องกพเลยค่ะติวเตอร์หญิงก็จะอัปโหลดนะคะความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแนวข้อสอบพร้อมเฉลยแบบละเอียดนะคะแล้วก็มีอัปโหลดวิดีโอ ติวนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้คลิกที่ตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าวิดีโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น playlist นะคะวิดีโอติวเตอร์หญิงได้ทำ playlist ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทำข้อสอบกพแล้วก็ติววิชาต่างๆ อย่างเช่น ติววิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ ความรู้ความสามารถทั่วไป หรือที่เรียกว่าวิชาคณิตและภาษาไทยค่ะ แล้วก็ติววิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีการชำแหละข้อสอบจริงกพภาคกพิเศษปี หกสาม แล้วก็ ขอฝาก YouTube ด้วยค่ะ ในชื่อเดียวกันกับชื่อเพจเลยนะคะ ชื่อติวกพออนไลน์ by ติวเตอร์หญิงนะคะ ก็จะมีวิดีโอนะคะเหมือนกับในเพจเลยนะคะติวเตอร์หญิงก็ได้ทำ playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสะดวกศึกษาช่องทางไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะคะ ที่สำคัญมีไลน์ด้วยค่ะติวเตอร์หญิงก็จะส่งคำศัพท์นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษกพนะคะ ซึ่งจะเป็นคำศัพท์แล้วก็คำอ่านแล้วก็ตัวอย่างการใช้ประโยคนะคะ ส่งตรงถึงมือคุณทางไลน์นะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ ก็ add ไลน์ไว้เลยค่ะ at tutorying ติวเตอร์หญิงนะคะ อย่าลืมมี at ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ